สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราว่างแล้วนะคะ เราจะมาลงคลิปที่เราไปมาเลเซียไปแข่งตกปลานะคะ นี่คือบรรยากาศภายในงาน เราก็จะมีหลายประเทศมากๆ นี่คือการแข่งระดับ international นะคะ มันจะมีของประเทศมาเลเซียเหมือนกันของเฉพาะประเทศเขา แต่อันนี้มันจะเป็น international นะคะ คือรวมหลายประเทศนะคะ เราก็จะมาเข้าร่วมกับทีมมาเลเซียนะคะ นี่พอเปิดงานเราก็จะเดินทางออกไปหมายที่เราจะไปตกกันเลย และเราก็จะตามเขาไปค่ะว่าเขาจะพาไปที่หมายไหนนะคะ การแข่งขันจะมีด้วยกัน 2 วันนะคะ นี่คือวันแรกค่ะ เขื่อนของเขานะคะก็คือป่าสมบูรณ์มาก น้ำเป็นสีเขียวเลยนะคะ แล้วกติกาของเขาก็คือจะต้องตกปลาที่มีความยาวที่สุดเราถึงจะชนะนะคะ แต่ว่าเราจะมาหาชะโดกับกระสูบกันนะคะ และภายในวันแรก พี่โจ๊กของเราก็ตกได้ปลาชะโดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า
โอ้ยเฮียแม่งวนโอ้ย
เขาจะตกปลาชะโดได้กี่เซ
เฮียแม่งวนหนี
น และพอเราวัดแล้วนะคะ เราได้อยู่ที่ 67 เซนนั่นเอง เรายังแพ้โปรญี่ปุ่นนะคะ
เอ้ย
เขาทำความยาวอยู่ที่ 70 เซนนั่นเอง และเรามาเข้าวันที่ 2 กันค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาหาปลาชะโดอีกนะคะ แล้วก็กระสูบ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขาให้หาปลากี่ชนิดปลาอะไรได้บ้างนะ แต่ว่าเราฟังก็ไม่ค่อยออกกันเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศในการที่เราหาปลากันนะคะ ดูว่าวันนี้เราจะได้ปลาตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กกันนะคะ เอาละค่ะ เราตกได้แล้วนะคะ เรามาดูดีกว่าว่ารอบนี้เราจะได้กี่เซนนะคะ จริงๆแล้วเขาอาจจะมีตกปลาหลายประเภทนะคะ แต่ว่าด้วยเรื่องของภาษาค่ะ เราอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องกันสักเท่าไหร่นะคะ เราก็รอเขายื้อปลากันก่อนนะคะ โอเค และเราก็ได้น้องปลามานะคะ แต่ว่าน้องตัวเล็กเราวัดได้ที่ 55 เซนนั่นเองนะคะ แต่กติกาเขาจะต้องมีคลิปตอนปล่อยปลาที่ยังเป็นๆนะคะ
เดี๋ยวนะเธอกับป้าอาไทยอยู่
จะต้องเป็นคลิปที่เห็นปลาว่ายน้ำไปเลยนะคะ แต่ว่านะคะทุกคน พี่ยอดกบซุปตานะคะ ที่อยู่ในทีมเรานะคะ สามารถตกชะโดที่มีความยาว 72 เซนและคว้าถ้วยรางวัลชัยชนะกลับบ้านมาได้อย่างสำเร็จค่ะ